สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้นะคะ ไม่กินข้าวกินขนมจีนนะคะขนมจีนข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้น นี่น้ำยา น้ำยา น้ำยาลาวนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาลาวนะคะ นี่ค่ะ อ่า กินไปแล้วค่ะ นึกขึ้นได้ก็เลย <laughs> เอามาถ่ายนะคะทำเองนะคะนี้ อ่าน้ำยาลาวนะคะ ของคุณผู้ชาย คุณผู้ชายเขาชอบแบบแบบนี้ค่ะ นะคะ ใส่กระชายเยอะเลยนะคะ กระชายข่าตะไคร้ อะไรก็ช่างที่เป็นสมุนไพรใส่เยอะๆเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตีนไก่ด้วยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่นะคะ นี่คือน้ำยาลาวนะคะ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่ก็น้ำยา น้ำยาใต้นะคะ น้ำยาใต้นะคะเอ่อทำน้ำยาใต้แต่ แอบใส่ตีนไก่ไปนะคะ สองแผนกนะคะ นี่ของ นี่นี่ของยายยุ นี่ของคุณปาเปนะคะ ขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักเท่าที่มีนะคะ นี่ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อ่า ไม่กินข้าวค่ะนะคะ เมื่อเช้ากินข้าว แต่เมื่อเที่ยงกิน ขนมจีน มาค่ะ มากินขนมจีนกันนะคะ มีสองน้ำยาค่ะนี่น้ำยา น้ำยาป่า น้ำยาลาวคุณปาปีนะคะ นี่น้ำยาใต้นะคะ ทำเองนะคะทำเองจะได้ถูกใจนะคะ เบื่อข้าวค่ะ วันไหนเบื่อข้าวก็หาอย่างอื่นกินนะคะ หาอย่างอื่นทำมาค่ะ มากิน ขนมจีนกันนะคะ ผักก็ตามมีค่ะนะคะ ตามนั้นค่ะนะคะ ผักอ่า น้ำยาป่าค่ะ น้ำยาลาวตีนไก่นะคะ นี่ค่ะ น้ำยาใต้อิบใส่ตีนไก่ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำยาอ่าน้ำยาใต้นะคะ อ่าใส่ปลาไปตัวหนึ่งนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย ทำเองถูกใจนะคะ มาค่ะ มากินกันนะคะ สวัสดีค่ะ มากินกันนะคะ